อุ้ย ตกใจ น่าจะโอเคป่าวะ มา โซนิกเป็นภาคแรกที่ผมเล่นเอาจริงๆนะโซนิกนี่คือภาคแรกเลยนะที่เล่นอ่ะ <laughs> เห็นมีว่าเห็นส่วนใหญ่เขาสนใจกัน นั่นแหละเขาสนใจกันก็เลยบอกน่าสนใจ ลองดูหน่อยนะครับนั่นมันก็คือ ภาคนี้ใช่ปะที่เขาแบบว่าสนใจกัน เห็น trailer อย่างเดือด เอาล่ะ มันจะมีภาษาไทยด้วยใช่ไหม เรียบร้อย เฮ้ยเสียงเพลงดังมากเลยอ่ะเดี๋ยวเบาเสียงกันนะ เอาเริ่มเอาเฮียแล้วกดผิด ไม่ผมจะกดข้างล่าง เอาเรื่องราวของ Shadow ก็ได้
50 years ago,
โอเค
aboard the space colony Ark, the genius Professor Gerald Robotnik sought to create the ultimate life form.
มีซับ ด้วย What is that? อาจารย์วิทยาศาสตร์ ได้สร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมา
He called his creation
สุดยอดสิ่งมีชีวิต
Shadow.
ชื่อว่า Shadow
Shadow was raised alongside Gerald's ailing granddaughter, Maria.
เขาได้ใช้ ชีวิตดังพี่น้องกับมาเรียเอาจริงๆไอ
They were inseparable.
โซนิกภาคไอโซนิกอันแรกผมยังไม่
A series of tragedies befell the Ark.
ได้เล่นเลยนะ
The military sought to cover everything up.
เหมือนกับอันนี้มันเสริมขึ้นมา หรือเปล่า อุ้ย
They took the lives of Gerald and Maria and sealed Shadow away.
เกิดขึ้นผมบอกตรงว่าผมไม่รู้เรื่องโซนิกเลยนะ
50 years later,
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโซนิก เลย
Shadow was awakened.
50 ปีต่อมาเมื่อชาโดว์ตื่นขึ้นความทรงจำอันเศร้า
Filled with anger and sadness,
และความโกรธที่ผุดขึ้นมาในหัว
he was haunted by Maria's final words to him.
คำพูดสุดท้ายของมาเรียงอยู่ในความทรงจำ ฉันขอร้องเลยชาโดว์ สักวันหนึ่ง เพื่อผู้คนทั้งหมด ที่อยู่บนดวงดาวนั้น
Shadow was bent on revenge
ความโกรธแค้นกระตุ้นให้ชา โดว์ต้องล้างแค้นมนุษยชาติ
and sought to destroy the world.
อ๋อ
At the last moment,
แต่แล้วชาโดว์ก็รู้สึกถึงความปรารถ
Shadow remembered Maria's final wish
นาที่แท้จริงของมาเรีย
to protect her beloved planet
ได้ช่วย ดวงดาวอันที่เป็นที่รักของเธอเอาไว้
and all who lived there. There were more secrets to Shadow's past.
ทว่า การกำเนิดของชาโดว์แบ็กดูมสิ่งมีชีวิต
Shadow was generated from the DNA of the evil alien conqueror Black Doom.
เหนือธรรมชาติอันชั่ว ร้าย ชาโดว์ถือ กำเนิดเซลล์ของมันขึ้นมา
Shadow didn't understand why Black Doom expected him
แก ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น แนวหน้าในการลุกลาน ของโลก
to be the vanguard for his invasion of Earth.
ของแบ็กดูม ชาโดว์ รู้สึกสับสน
After many battles, Shadow crushed Black Doom and his forces,
หลังจากจบการต่อสู้เขาได้ฝังแบ็ก
finally breaking free from his past.
ดูมไว้ในความมืดมิดและทิ้งอดีตของตัวเองตลอดไป
Shadow the Hedgehog, the lone dark warrior
Shadow the Hedgehog นักสีดำผู้โดดเดี่ยว
who judges the world by his own code.
ผู้ประณามโลก และทำตามเสียงหัวใจของ
The past will return
ทดสอบครั้งใหม่ กำลังรอเขาอยู่
to haunt him.
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้อ๋อ โอเคโอเคไปเอาไอแปลว่า เอาตรงๆอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ภาคของโซนิกนะครับ แต่เล่นภาค Shadow ดีกว่านะ เพราะว่าภาค Shadow เหมือนกับว่ามาโอ้โหที่หนึ่งมีภาษาไทยด้วย เรื่องราวของ Shadow เอาว่ะ เอาว่ะแชท ยังเดือด มา <laughs> เรื่องเสียงอุ๊ย ภาพสวยนะ เอ้ยแต่เราก็หวังอะไรกับ cutscene ไม่ได้นะครับ มาดูตัวอันนี้มันเป็นแค่ cutscene อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก อ๋อนี่ไงเราเกิดมาแล้วอ๋อนี่คือเรื่องราว ปลุกได้แล้วใช่ไหม จะเจอกันนี่คือมาเรียใช่ไหม
Yes.
แน่นอน
It is time to awaken
เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ตัวโกงนี่ว่ะ
Welcome to the world, Shadow
Shadow the Hedgehog เหมือนตอนนี้เหมือนกับว่า Shadow เป็นคนดีอยู่ใช่ไหมตอนนี้อ้าว ไม่ละไม่ดีละ โดนทำลายหมดแล้ว เหมือน Shadow จะกลับมาอีกครั้งครับผม
Shadow, this is Rouge.
Shadow นี่ฉันรุนเองได้ยินไหม
Copy?
Shadow here. I copy.
นี่ Shadow ได้ยินแล้วอ๋อ
Are you still aboard the Ark?
อ่านซับเอาแล้วกัน <laughs> ขี้ เกียจพูดขี้
Yes, I arrived at the space colony an hour ago.
เกียจแปล เสียงผมมันทำให้
Well, you're missing the birthday party.
รำคาญหรือ เปล่า
I hope you're planning on being here.
มันเกิดใครวะ
Already told you. Gun detected an unusual biosignature aboard the Ark.
สิ่งมีชีวิตปริศนา
I'm not leaving until I eliminate any possible
อ๋อเหมือนกับว่ากำลังเจอ
There's free
ตรวจพบสิ่งมีชีวิตปริศนานะฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมท่าวิ่งแปลกๆคืออะไรอ่ะ ท่าวิ่งแปลกๆนะ ท่าวิ่ง หรือว่าเขาวิ่งปกติเอ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาอะไรเหรอ
Got you now.
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Won't let you get away.
เดี๋ยวโดดเอ้ยโดดอ้าวเรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง โอเคกด B ตะโลด
I won't let you get away.
ไม่ใช่ กด B กระโดด อ๋อพุ่งได้โอ้โห speed โอ้โหยังเถื่อนโอ้โห โอ้โหไป อ้าวเดี๋ยวนะกดเพื่อ boost โอเค ไปฮะ ยังเถื่อน มาดิ มา B โดดอันนี้อะไรอันนี้คืออะไรอ๋อ เฮ้ยกด Y เหรอโอเค A Y เอา B กับ Y อะไรอ่ะงงเดี๋ยวแป๊บนึงผมงงอยู่ อ๋อโดดพุ่งโดดพุ่งโอเค โอเคครับ แป๊บนึงดิสมอง <laughs> มันไวมากเลยอ่ะ ยังไง ยังไงอ้าวยังไงวะกูต้องทำไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะ อ๋อ speed หมด โอเค Let's go ต้องกดตัว Y ป่ะครับ ตัว Y เพื่อพุ่งใช่ไหมโอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอา เวน เอาใหม่ดิแป๊บนึงอุ้ยเริ่มไกลแล้วเนี่ย เนี่ยกด Y เพื่อพุ่งอ๋อนี่ไงไป โอเคโอเคอุ้ยชี้เกมมันนะเนี่ย หายไปเด้งไปแล้วหนึ่งสอง พุ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อรถไอเขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หยุดเวลา ทำให้เวลาช้าลง เฮ้ย เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย ไปฮะ อือหือ ยังเถื่อน เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย ปูดทำให้ศัตรูกระเด็น โอ้โหแล้วหลบหมดเป็นไง จุกพังอุ้ยอ้าวโอ้โหแล้วหล่นเยอะด้วยเก็บเหรียญก่อน เดี๋ยว อ๋อเราสามารถ กระโดดเพื่อจ้ำอย่างนี้ได้ จ้ำอุ้ยมันไม่ได้แป๊บนึงนะ ขอใหม่ โอเค อย่างนี้ อย่างนี้โอเคมันต้องไวหน่อยวะ มันต้องไวหน่อยวะ เอ้ายังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเคต้องไวหน่อยแป๊บนึงนะผมขอปรับตัวนิดนึงผมไม่เคยเล่นโซนิกมาก่อนเลย โอเคได้อยู่ได้อยู่เลย Let's go let's go โอเคผมเตรียม speed หมดละ โอเค ไม่ทันไม่เป็นไร ต้องยังไงวะเนี่ยโอเค Let's go let's go เฮ้ยแม่งมันนะเนี่ย โอเค speed อันนี้เนื้อเรื่องอันนี้คือแบบ เชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวดิ มันคุมไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ มันขยับซ้ายขวาไม่ได้ ผมต้องทำไงวะเนี่ย ชะลอเหรอ มันมีเวลาจะมีเวลาด้วย เฮ้ย ต่อยต่อยต่อยพังต่อยพังต่อยพัง อุ้ยโหยังเดือด โอ้ไอ้ดี โอ้โหยังเดือด เดือดจัด อ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่มันนะเนี่ยอะไรไปเล่นไปอะไรพวกเนี้ย โอเค ไม่หายใจเลย วิว thank you พูดโอ๊ย หมดกันเหรียญที่เก็บมาหมดกัน <laughs> ว้าว อ้าวมันทำไมไม่ดับอ่ะ อ้าวเวรละอ้าวทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ อ๋อผิดทาง <laughs> Let's go อนุญาตเลยนะครับเลยนะครับเลยนะครับ เลยนะครับเลยนะ ขออนุญาตเลยนะ ต้องกดตัวไว้ให้ตรงจังหวะ เลยนะครับเลยนะ วิ่งไม่ทันเอาใหม่ ไม่เป็นไร วิ่ง let's go let's go let's go สปีดไปน้อง ยังเดือดโคตรเดือดอ่ะ มันเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันเป็นแบบว่ามุมมองสัก let's go อุ๊ยอะไรวะ <laughs> you นี่แก อะ what the fuck เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god Doctor Strange พิกเซลแตกแน่ คลิปที่กูอัดเนี่ยอ๋อ
Where am I?
ที่นี่ที่ไหนกันนะ มันอยู่ในมิติของ Doctor Strange เลยอะ ผิดเกมผิดเรื่องมาเนี่ย ไป ยินดีต้อนรับชาโดว์ เสียงเพลงยังเดือดอ่ะ
Is this your doing? How?
<laughs> หัวเราะอะไรวะ โอ้ my god แล้วมันคล้ายๆไอ้นั่นใน Doctor Strange เลยตัว B B B คืออะไรวะชิบหาย แล้วทำไมผมกดบูทไม่ได้อ่ะ โอเคอ๋อ มันกดบูทไม่ได้วะ อ๋อมันเน้นสไลด์โอเค
You cannot deny your fate.
คืออะไรอุ้ย อืมอืมอืม อืมอืมโอเคสวย อะไรวะ ไว้เจอกันใหม่ชาโดว์เอ้า แค่เนี้ย
What?
อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
What I was tracking
<laughs> มันเกิด ขึ้นไวมากเว้ยแชททุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
is him. I won't let him escape again.
อ๋อ นี่มันโอเคมันเกิดขึ้นไวมากอ่ะ เวลาอุ้ยได้ B ว่ะแชท อุ้ยได้ B ครับไม่ได้ A ไม่มันผมไม่เคยเล่นโซนิกแล้วมันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมันแบบฮะต้องกดปุ่มไหนวะ เออ <laughs> เดี๋ยวค่อยแวะไปเล่นภาคโซนิกอีกรอบ ไม่สนุกดีนะ ไม่รู้ว่าภาพที่ส่งออกมามันจะเป็นพิกเซลหรือเปล่านะ
Huh?
ภาพที่ออกมา อุ้ย เท่เหมือนกันนะผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโซนิกเลยเว้ย
Fake Chaos Emerald Tails made to foil the Doctor's plans.
อ๋อของปลอมกับของแท้
Even I have a hard time distinguishing between the two of them.
อะไรกัน ตาจะบอดแสบตา Holy shit ตัวบ้าอะไรอีกวะเนี่ย Oh my god what the fuck อ๋อมันเรียบร้อยงานฉลองงานเลี้ยงไปแล้ว What the heck มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น อะไรหุ่นยนต์เหรอ เป็นเรื่องแล้วบอสปะเนี่ย เฮ้ยผมชอบชาโดว์นะดูเท่ดีนะ ดูเข้มมากเลยอะ อะไรวะเนี่ย ดวงตา พระเจ้าอะ What the fuck เอ้าอันนี้ขยับได้แล้ว กด A ค้างเพื่อข้ามไม่อย่าเพิ่งข้าม อันนี้คล้ายๆในนั่นเลยอะที่ เอ้าขยับได้แล้ว โอ้ไปไหนต่อ อ๋อนี่มีเอ้ยอันนี้อะไรอะวันนี้เจ้าหุ่นยนต์ตัวโง่ เจ้าหุ่นยนต์โง่ๆเอ้ากด A กด X เพื่อคุย แปลกดีแฮะมันไม่ใช่ A เหรอ อันนี้คืออะไร อุ๊ย ได้รับสูตรเกียร์ต้องเคลียร์2ให้ได้เอ้า อ่ะดูดิอะไรวะ อ๋อเหมือนกับว่าเป็น เดี๋ยวนะแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย โอเค โอ้โห ดูดิไปไหน อุ้ยกดผิดมีของเอ้าตรงนี้ก็มีนะวะ เปิดไงอ่ะ เอ้ามันเปิดไงวะ พุ่งปะ ไม่ใช่เปิดไงอ่ะ ตรงนั้นเมื่อกี้ตรงนั้นมีของนะ โอเค
Let's do this.
อันนี้คืออะไรอ่ะ เปิดไงวะ กล่อง